I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die.
โอ้ยไอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้กับผมนะนายออนเซนิคงนะฮะวันนี้อยู่กับหน้าจอดำๆเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมอยู่กับ คุณ
ผมครับ <coughs> เด็กชายนกกระเหว่าดาวลมนะครับ
เฮ้ยเอาจริงอ่ะโอเควันนี้เราจะมาอยู่กับช่วงเหตุผลของนัก cast เกมเหมือนเดิมในหัวข้อเดิมนะฮะหรือหัวข้อเหตุผลที่นัก cast เกมเริ่ม cast เกมนะฮะจะเป็นยังไงอ๋อต้องขออภัยนะไมค์อาจจะแปลกๆเปลี่ยนไมค์มา
อยากถามว่าเหตุผลมันมีกี่ข้อกันล่ะครับ
ไม่รู้ครับ สวัสดีครับคุณ โอบิเกตเกมมิ่ง สวัสดีครับ
นี่ก็ดับสเต็ปมาเลย
อ่าฮะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่เจอกันนาน
เออ
<laughs>
เมื่อกี้เหมือนได้โดนเรียกชื่อที่แม่งไม่ได้ใช้มาแสนนาน
อ่า
ชื่อนั้นแม่งแบบเหมือน ทิ้งไว้เป็นปีแล้วมั้ง ทิ้งไว้เกือบจะครึ่งปีแล้วแต่ต้นปีไม่ได้ใช้เลยเพราะไม่ได้แชร์เกมอ๋อฮะ
อืม ไม่เป็นไรฮะนับว่าเคย cast แล้วกันอ่า
เราก็เคยแชร์
ทำไมพี่ม่อนถึงมาเริ่มต้น cast เกมครับ
ว่าง
ว่าง
อารมณ์แบบตอนนั้นอะไรอะอยู่มสองมั้งแล้วดูเขาทำ
เหตุผลเดิมๆอืม
แล้วก็อยากทำแค่นั้นแหละหาทางจนถ่ายมาจนได้อะ
โอ้
ฟงแฟบอะไรยังใช้ไม่ได้ด้วยคอมตอนนู้นเลย
อืม
แต่ก็หาทางแม่งแคปหน้าจอกระตุกกระตุกกากากทำมาได้
อ๋อ แล้วชื่อโอบิเกตนี่มาได้ยังไงครับ
มั่วเอา
อ่ะ
มั่วเอา
อย่างนั้นเลยเหรอ
มั่วมาเขียนเขียนได้แปลภาษาไปอะไปมั่วๆอะ แล้วก็มันก็ขึ้นมาเป็นคำนี้ให้
อืม อ่ะ
ว่าอินดี้
อินดี้เลยอ่ะ สุดยอดสุดๆอ่ะโอเค
โอ้
เออเดี๋ยว
เสียงแบบหนุ่มขึ้นนะเนี่ยผมไม่ได้ฟังนานเมื่อก่อนจะเป็นเสียงเด็กๆเล็กๆอยู่เลย
อ๋อแน่นอน
เสียงเริ่มแตกแล้ว
เฮ้ยเปล่าแค่เปลี่ยนไหม
แล้ว
ไม่นะมันดูแปลกเออมันเริ่มแตกอยู่แล้วมันขึ้นมัธยมอ่ะ
เสียงเริ่มแตก ฮะ
ผมเฟี้ยวฟ้าวไงผมเฟี้ยวฟ้าว
ขึ้นมาขึ้นมาขยม
มัธยมเว้ย
อ้อ
อะไรเนี่ย แล้วช่วงนี้ไม่ cast เกมเหรอท่าน
อ่าฮะอะไรนะ
ทำไมไม่ cast เกมอ่ะพี่ช่วงนี้
ติดดอท
ดีดัด
ติดเมะ
เฮ้
ตัวแปรสำคัญเลยแล้วก็อย่างหนึ่งติดเรียน
ติดเรียน
โอ้ เสียง
ตึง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  ดนตรีที่ไหน เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เสียงดนตรีที่ไหน
มอบเพลงนี้ให้กับคุณครับ
นั่น นั่นนั่นนั่น
แล้วแต่ในเล่นไม่เต็มที่
เต็มที่ครับเต็มที่เต็มที่เลยโอ้เต็มที่ โอเคฮะขอบคุณพี่โอบิเกตอะ ขอบคุณพี่โอบิเกตมากนะฮะสวัสดีครับงั้น bye bye เจอปืน
ขอบคุณครับ
ครับ
รัช
บ๊ายบาย เรามาดูคนต่อไปกันดีกว่า
ฮัลโหล
ยังไม่รับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอ
สวัสดีครับ
อะไรไหม
สวัสดีครับ
เย็ดเช่ไปตบด้วย
เค เต็มที่เต็มที่เลยเต็มที่เลยเออ
อ่าอยากเล่นอะไรเล่นต่อเลยอ่าอยากเล่นอะไรเล่นต่อ
<laughs> เต็มที่เลย โอ้โห โอเคฮะ
โอเค
เล่นเล่นเล่นหมดยังครับ
หมดแล้วครับ
อ่าโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวมานะครับสักครู่
พี่ออมสินฮะกรุณาอ่านชื่อ channel ให้ผมฟังหน่อยฮะ
อ๋อชื่อ channel ครับSucker Matter ครับผมเวิร์ชื่อ channel Sucker Matter ถูกไหมครับ
อืม แล้วทำไมพี่ถึงมา cast เกมครับ
อ๋อเหตุผลล่ะครับ
ครับ
เพราะอยากแคร์ครับ
<laughs> เหตุผลที่ดี
จริงๆก็อยากจะลอง คือจริงๆมันเริ่มมาจาก Minecraft ครับผมก็คือตอนแรกผมก็เล่น
อืม
Minecraft มีใช่ปะล่ะแล้วทีนี้ก็ คืออยากทำคลิปสอนว่าเออมันมีทำเทคนิคอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะก็เลยคิดว่าจะมา
อ๋อ
cast อย่างนั้นตอนนั้นเรียกว่ารีวิวดีกว่าครับเพราะว่า รีวิวให้ดูว่ามันทำยังไงดีกว่าเพราะ cast นี่คือการเล่นไปด้วยพูดไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ อ่ะ
เออ ก็
<laughs> อ่ะครับต่อครับ
ประมาณนั้นคืออยากอยาก ช่วยแชร์เทคนิคอะไรอย่างนี้ครับ
อื
เทคนิคในการเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม เราชื่อ channel นี้มาได้ยังไงครับ
อ๋อ channel อารมณ์อ๋อประมาณอย่างเงี้ยผมคือ มัน ผมเปิด channel มาประมาณ3-4 channel แล้วทีนี้มันโดน แบนโดนบล็อกไปหมดเลยครับ
อ๋อ อุปสรรค
โดนติดลิขสิทธิ์ไงแล้ว
อ๋อ ครับ
เลยเปลี่ยน channel แม่งไงแล้วก็โมโหไป นั่นคือ Sucker Matter เลยง่ายดี
อืม
เออ
เออเออเออ channel เก่านี่แบบท้อไหมฮะโดน
คิดคิดนะครับครับพี่
<laughs> เป็นผมผมยังท้อเลย โอเคขอบคุณพี่ออมสินมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับครับ
เราไปดูคนต่อไปกันดีกว่าจะเป็นใครนะฮะ
เฮ้ยแป๊บนึง ยังใส่เอฟเฟกต์ได้อยู่นี่
ไปดูกันที่คนต่อไปฮะ คุณ KKZ Channel
<laughs>
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ
เลยเล่ายาวๆเลยฮะคุณคิม
ต้อนรับ
โอเคเดี๋ยว อืมอืม
เฮ้ย
โอเค ความเป็นทำไมคุณคิมถึงมาเริ่มต้น cast เกมครับ
cast เกมเหรอ มันว่างอะ
มันว่าง
<laughs> ไม่มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรทำ มีอะไร
ก็เลยอยากมา cast นะ
อ๋อ มีอะไรต่อไหมฮะ
มีอะไรต่อก็ช่วงนี้ก็ ไม่ว่างก็ไม่ได้ลง แล้วแรกๆมันว่างเดี๋ยวนี้ไม่ว่าง
อ๋อ
ก็มีคน unsub มาจ้ะ
ใช่เหรอ
ใช่
อือหือ แล้วชื่อไอ้ KKZ นี่มาได้ยังไงครับ
อืมคิดมัว
อ่ะ มันเป็นตัวย่อของอะไรอะคุณคิมจ้าเปล่า
มัวมัว นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โห
นั่นแหละคิดมัวมาเลย
อืม
นะอ่ะ
อืม นอกเรื่องกันดีกว่านอกเรื่องนอกเรื่อง
อืม นอกเครื่อง
เออพี่คิมครับพี่คิม
ฮะ
อายุเท่าไหร่ครับ
เรียกพี่14อยู่เลยโอ
เฮ้ยเห็นไหมก็พี่อะแหละโอ้
อ้าว
อะไรกัน อ่ะ
อ้าว อ่ะ
อ่ะเอฟเฟกต์เยอะเนาะ
อ้าว
นอกเรื่องคุณ พี่คิมนี่ชอบทำอะไรเวลาว่างครับ
ดูเฟซ
ฮะ
เล่นเฟซดูเฟซคนอื่นส่องเฟซ
ฮะ
ฮะ
ฮะ ฮะ
ฮะ
ฮะฮะ
เออ
หืออายุ14นี่เรียนมอะไรอ่ะ
มสอง
มสอง
อะไรเยอะ
มสองเขาบอกมสอง โอ้ โรงเรียนอะไรฮะบอกได้ไหมฮะโรงเรียน
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
ได้มั้ง
ไม่ได้มา
คิมจะไม่ออกสื่อ
คิมจะไม่ยุ่ง
โทษครับ
<laughs> โอเคขอบคุณคุณคิมมากนะครับ
ครับ
ครับผมบายแจ้
ให้เขาหน่อยครับ
เดี๋ยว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 
ครับ
มุกเดิมๆฮะ เป็น FC พี่ตูนไหมครับ
<laughs>
เป็นไหมเป็นไหม
ครับ
โอเคผมส่งให้บ๊ายบาย เราไปดูคนต่อไปกันดีกว่าว่าเขาจะเป็นใคร
นี่กี่คนแล้วครับ
นี่คนที่สามครับ
แล้วมัน
โอเคนะฮะตอนนี้เรามาอยู่กับ
โอเค
คุณปอนสวัสดีครับ
ตบมือต้อนรับครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โอเค
<laughs> โอ้ยตอนนี้ขนลุกมากๆเลยค่ะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยทีเดียว เดี๋ยวชื่อ channel ชื่ออะไรครับ
สติลดูเกมเมอร์ทีวีครับ
โอเค อืม ไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ แหม แล้วทำไมคุณปอนนะฮะถึงมาเริ่มต้น cast เกมครับ
โอเคนะเริ่มต้น cast เกมเลย คือเหตุผลง่ายๆครับ basic พื้นบ้านนะอยากคือแบบอยากมีคนรู้จักเฉยๆฮะคือไปดูคนอื่นเขาเล่นก็เฮ้ยเฮ้ยพี่เขาก็เล่นเกมแล้วมันดีนี่หว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนแบบพวก
อืม
ไอ้แบบพวกแบบกวนชาวบ้านเขาอยู่แล้วก็เลยลองเอ้ยเราลองเอามุกของเราไปใส่ในเกมนั้นดูซิเพราะเป็นคนปกติผมเล่นเกมผมเป็นคนชอบบ่นคนเดียวอยู่แล้วแบบ เฮ้ยมาอะไรเนี่ยโอ้ยโดนต่อยแน่บ่นคนเดียวเงี้ยจนแบบ
อืม
คนที่บ้านนี่ไล่ให้ไปเล่นข้างนอกเลย
อ๋อ
<laughs> นะก็เลยแบบเอ้ยเราลองดูสักครั้งเว้ยมันไม่ได้เสียหายอะไรก็เลยเริ่มมาตั้งแต่ตอน ยก เดือนที่แล้วเอ้ยปีที่แล้วจนมาถึงทุกวันเนี้ยฮะ
อืม
ค่อนข้างที่จะยาวเลยทีเดียว
เฮ้ยแต่อย่างน้อยสั้นกว่าผมอีกนะ
<laughs>
โอเคแล้วเราชื่อ channel นี่มาได้ยังไงครับ
ชื่อ channel มาได้ยังไงเนี่ยก็
ครับ
ผมเนี่ยมีเพื่อนกันอยู่7 คนนะฮะ
ครับ
แล้วผมก็ตั้งเป็นแก๊งขึ้นมาว่าแก๊งสติลดิวแล้วทีนี้ผมก็แบบเอ้ยอยากทำอะไรที่มันแบบเป็นความทรงจำระหว่างเรากับเพื่อนก็เลยตั้งชื่อว่าสติลดิวเกมเมอร์ทีวีเนี่ย
อืม
<laughs> จนทุกวันนี้ก็ไม่รู้ความหมายแปลว่าอะไร
กำเลยนะฮะ แล้ว เพื่อนที่ อยู่กันเป็นแก๊งเนี่ยฮะยังอยู่ใช่ไหมฮะตอนนี้
<laughs> ยังอยู่ฮะ
อ๋ออันนี้อายุเท่าไหร่ครับนอกเรื่องแป๊บ
อันนี้ผมอายุ14ฮะ
โอ้โห14มสองใช่ไหมฮะ
ครับ ครับใช่ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับที่สละเวลา
ตบมือให้
ครับขอบคุณมากครับ
เต็มที่เต็มที่เต็มที่เลย โอเคฮะงั้นก็ ไปทำความฝันของพี่ตูน <laughs> ซึ้งไปแล้ว
บาย
เราไปดูคนต่อไปกันดีกว่าว่าเขาจะเป็นใครนะฮะ
เยอรมัน
ไม่ต้องมาเยอรมันโอเคฮะเราไปดูคนต่อไปกันดีกว่าฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณ
ครับ
คุณอะไรอะ
เกงกี้คู
โอเคฮะ
ตบ
น่า
ครับ
น่าอ่ะเอาเข้าไปอ่ะ ตบเป็นจังหวะเลย
พี่ธงไม่ถามเรื่องสุขภาพ
คุณแฮงกี้คุงฮะทำไมคุณมาเริ่มต้น cast เกมครับ
อ๋อว่าสมัยก่อนครับผม
ครับ
channel ที่เปิดแรกๆเลยก็ Leo Power Bar ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สมัยก่อนนู่นเลยครับผมก็ดูพี่เขาแล้วก็ อยากลอง cast ดูประมาณนั้นแหละครับ
อืม อืม อ่ะ
เป็ด
เป็ด
เป็ด ผมใช้เป็ดโปครับ
ผมไม่ใช้ฮะ น่าจะเป็นบ้านของอีกคนหนึ่ง
เป็ดนี่ที่เป็นแบบ
เอา
เอออย่าเล่นเลยครับคุยกันต่อ
จะเล่นอะไรก็เล่นสิฮะโอ้โห แล้วชื่อ channel นี่มาได้ยังไงครับ
ไม่ออก
ชื่อ channel ตอนแรกหาคำ ที่มันแบบเท่ๆครับแต่มัน ไม่มีแล้วเอาคำว่าบ้าๆบอๆแปล Google แม่งเบยครับแล้วก็ได้คำว่าเคกี้มาครับผม
บ้าบ้าบอบอไม่ใช่เคซี่เหรอฮะผมงงแล้ว
อ่ามันเหมือนกันครับผม
อ๋อ
crazy มันจะแปลว่าบ้าแต่เคกี้มันจะแปลว่าบ้าบ้าบอๆประมาณ
โอ้
เรื่องของ ใครผมกลัวแล้ว เนี่ย
โอ้ย
ไปเลยครับ
ใกล้แล้วฮะ โอเคขอบคุณคุณแคนกี้บัดดอมมากฮะโอเคบ๊ายบาย
ตบมือ ตบมือสิครับรอ
พี่เขาออกไปเองเลยว่ะ
ทำไมทำอย่างนี้อะ
เออทำไมพี่เขาทำอย่างนี้ เราไปดูคนต่อไปกันดีกว่าฮะว่าจะเป็นใครนะครับ
เลยนะครับแม่
ไปดูบายบายบายเจ้า ตืดตืด
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าด้วยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเฟี้ยววะล่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ อะไรกัน
มี
วันนี้ผมมาอยู่กับคุณอะไรวะลืม ชื่อ channel ชื่ออะไรครับ
โอแลมบิด
เกมเมอร์
อะไรนะดังๆสิ
ทีไอที ทีเกมเมอร์
อ๋อกิดอีวะเอ้ยไม่ใช่พี่คนขอโทษครับ โอเคอ่ะทำไม ถึงมา cast เกมครับ
ทำไมถึงมา cast อ่ะ
อือหือ
มันเริ่มจากเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเราก็ดูเขา cast เกมกันใช่ไหม
ใช่
เออมันก็
เอาเงียบ
รอแบบว่า
เฮ้ยเสียงหาย
เออ
ฮัลโหลครับอยู่ไหมครับ เคไม่เงียบไปเลย แป๊บอ๋อเขาบอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่ดับ คุณคิงเชิญเล่นมุกตามบายฮะว่ามา
ผมมีสโลแกนของผมครับ
ว่ามาครับ
คือว่า พูดเลยนะครับ
ครับ
อยากจะอกหักอุปสรรคอยู่ที่หน้าต่าง
น่ะอันนี้คือชมหน้าตาตัวเองใช่ไหม โอ้โหแม่งเฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว มีต่อไหมมีต่อไหม หมดแล้ว
มาแล้ว
โอเคมาพูดต่อครับ
อะไรนะ
<laughs>
อะไรนะ
อะไรนะ
ไปต่อ
ถึงว่าจะไม่
ที่แล้วอะไร
ตาย
เฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ย
อ้าว
ไหนได้มีเล่นมุ้งเล่นมุก
มาต่อครับ
ต่อ
ถึงไหนแล้วครับ
ถึงไหนแล้ววะ
เออถึงไหนแล้ววะ
ก็เมื่อก่อนก็เห็นเขา cast กันใช่ไหมก็อยาก cast บ้างก็แค่นั้นแหละ
จบละ
อืมจบแล้ว
จบละ เหตุผลคือดูเขาแล้วอยากแคส
ใช่ ความชอบส่วนตัว
อ๋อแล้วชื่อ channel นี่มาได้ไงเนี่ย มาได้ไงครับ
ชื่อ โอ้โห ถามอย่างนี้เลยเหรอ
ถามงี้เลยอะ
ตอบยากนะ
ตอบยากด้วยนะ
พี่บอยชื่อคำว่ากิจเนี่ยมันมาจากไอ้นั่นใช่ไหม เออกิจนี่มันมาจากคำไอตัวจีเนี่ยมันมาจาก แกรี่อ่าไอนี่มาจาก
อืม
ไอ เออแล้วก็ทีมาจากตอง
อืม
มันชื่อเพื่อนพี่ผมเนี่ยแหละ
อ๋อ
ตอนแรกมันจะกะเป็นรายการแต่ว่า มันไม่ได้ทำแค่นั้น
อืมอืม
อ่าทำไปครั้งเดียวแล้วมันก็ทำ
ติวพอ 19:36
อ่า มันก็เลยใช้มาถึงตอนนี้แหละ
อืม
ประมาณนี้
ประมาณนั้นเลย โอเคฮะขอบคุณมากฮะ
ครับ
คุณกิตอีวาเฮ้ยผิดคน
กิตตีว่าเลย
โอเค bye bye ครับ
อืม
bye bye bye
เอ๊ะ
bye วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผี bye bye แบะ เราไปดูคนต่อไปกันดีกว่าว่าจะเป็นใครนะฮะ